สวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้องวันนี้เราก็อยู่กับโอ้ผู้หลักผู้ใหญ่หมู่บ้านของเฮาเนาะอ่า หมู่บ้านอ่าแม่กะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงนี้ข้างหน้านี่จะเป็น ดอยหลวงนะคะ และตรงนี้นะคะคุณลูกค้าขามันจะเป็นวัดล้างเนาะใช่ไหมคะวัดล้างเมื่อก่อนเนี่ยชื่อว่าวัดทุ่งล้อมเนาะทุ่งล้อม แล้วล้างมา น่ากี่กี่ปีนะ ห้าหกสิบเจ็ดสิบปี
เป็นร้อยละ
เป็นร้อยปี เพราะฉะนั้น แม่เชฟแล้วก็ร่วมกับหมู่บ้านของเราเนี่ยก็อยากจะรักษาไอ้วัดเก่าวัดล้างเนี่ยอยากจะฟื้นฟูเนาะให้มันเป็นที่ เผยแผ่พุทธศาสนาก็ดีใครจะมานั่งจำสมาธิอะไรก็ดีอย่างเงี้ยค่ะอยากจะให้มันเกิดขึ้นวันนี้แม่เชฟก็ ก็มาร่วมบุญเนาะก็ มีอาหารมี ปัจจัยเนาะเนาะมาช่วยเลี้ยงอันนี้เป็น ผู้หลักผู้ใหญ่หมู่บ้านของเราก็มาทำอาหารอร่อยมากสวยรวยและอร่อยมาก <laughs> นะเดี๋ยวก็จะมีคนมาร่วมฟังเทศนาธรรม นะคะ ลองสำรวจดูที่ที่นี่มันจะเป็นวัดล้าง มันไม่มีซากปรักหักพังแล้วมั้งนะหมามีแล้วเนาะนู่นเจดีย์เก่ามันอยู่ด้านนู้นอ่าอันนี้จะเป็นอ่าอัญมณีดิบนะคะทั้งไพลินพม่าอัมพันแล้วก็ เม็ดทับทิมแท้ๆดิบของพม่าอันนี้ไม่ใช่ก็จะนำขึ้นถวายแล้วก็เพื่อที่จะเอาไปสร้างองค์พระเนาะฝังไว้ใน เดี๋ยวเราถ้าพระเสร็จแล้วเราก็จะ อาจจะบรรจุหัวใจเดี๋ยวไม่ใช่ก็จะเอาก้อนใหญ่ๆมาอีกทีหนึ่งเนาะแต่วันนี้อันนี้จะเอาหล่อไอ้ตรงฐานพระเป็นไพลินดิบพม่าค่ะคุณลูกค้าแล้วก็ทับทิมดิบพม่า อันนี้ก็จะเอาไปใส่องค์พระเนาะ แล้วในวันที่บรรจุอ่า อืมอุณาโลมหรือหัวใจ องค์พระเดี๋ยวก็ค่อยไปอีกขั้นตอนหนึ่งตอนนี้ อ่าพระคุณเจ้าก็เดี๋ยวไม่ใช่จะถวายก่อนเนาะ ถวาย เจ้า <laughs>
เมวะสมิจันตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา
วิวัชชันตุสัพพะอันตรายโปิวินาสังสุขังพลังสิริอายุจวัน
ยติธัมโมเมสรณังอายังยติสังโฆเมสรณังพุทธังนะกันตังอรังพุทโธนะ
นี้ก็จะเป็นที่ยังมีซากปรักหักพังของวัด ทุ่งล้อม ซึ่งร้างมาเกือบร้อยปี นะทีนี้ หมู่บ้านของเราเนาะ จะหมู่บ้านของเราก็จะร่วมกัน ปฏิสังอ่าไอ้ว่าไงบูรณะขึ้นมาใหม่เนาะเจ้าแล้วก็วันนี้ก็เป็นวันแรกที่พระท่านจะมาเทศนาธรรมแล้วก็ทำบุญให้กับดวงวิญญาณต่างๆผู้ล่วงลับต่างๆที่ สถิตอยู่ที่นี่ก็ดีได้ขนลุกเลยเนาะแล้วก็แม่เชฟก็ ร่วมกับหมู่บ้านของเราเนาะ ร่วมกับหมู่บ้านของเรา มา เลี้ยงปัจจัยต่างๆเนาะในงานบุญเนาะแล้วก็แม่เชฟก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ชมอยู่ก็ดีไม่ชมอยู่ก็ดีเนาะแล้วก็ขออนุโมทนาบุญในครั้งนี้ตัวเจ้า สวัสดีเจ้า
วันทา